สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูนำค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องราวของคำยืมภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะคะจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่ครูนำนะคะ ได้พูดถึงคำยืมภาษาอังกฤษในรูปแบบของการทับศัพท์นั่นเองเนาะซึ่งถือเป็นรูปแบบที่นิยมใช้มากหลายพอสมควรเนาะเพราะเป็นการยืมมาใช้แล้วก็พูดตามเขาเลยเนาะเลียนแบบเสียงตามเขาเลยเนาะใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากๆเลยนะคะ และได้ทิ้งท้ายเอาไว้เนาะในคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะว่าจริงๆเนี่ยการยืมคำภาษาอังกฤษนะคะ ใช้ในภาษาไทยเนี่ยมันยังมีอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือรูปแบบของการบัญญัติศัพท์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมาพูดถึงกันในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองเนาะมาดูกันซิว่าการบัญญัติศัพท์เนี่ยคืออะไรนะคะ และมีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกับคำทับศัพท์มากน้อยเพียงไรนะคะ มาเรียนรู้ไปพร้อมกันได้เลยค่ะ บัญญัติศัพท์นะคะก็คือการที่เรายืมคำภาษาอื่นเข้ามา โดยยึดความหมายของคำนั้นไว้ แต่เปลี่ยนแปลงรูปร่างศัพท์นะคะ เป็นรูปแบบใหม่ให้เป็นภาษาของไทย จะสรุปให้ง่ายๆเลยก็คือนะคะ การที่เรายืมเอาคำภาษาอังกฤษเนี่ยเข้ามานะคะ แล้วเราเนี่ยนะคะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบของการเขียนของเขาทั้งหมดเลยเนาะถอดรูปออกมาแล้วเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มันเหมาะสมกับภาษาไทย แต่เรายังคงยึดความหมายของคำคำนั้นเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยนอกจากที่จะเปลี่ยนออกมาเป็นคำที่เป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยนะคะ ในบางกรณีนะคะคำที่ไม่สามารถที่จะระบุเป็นไทยแท้ได้ ก็จะมีการยืมเอาคำบาลีสันสกฤตนะคะเข้ามาช่วยเนาะเพื่อเป็นการระบุนะคะเพื่อเป็นการตีกรอบให้กับคำยืมเป็นรูปแบบของการบัญญัติศัพท์ที่ใช้ในภาษาไทยนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคำบัญญัติเนี่ยนะคะหรือการบัญญัติศัพท์เนี่ยนะคะ มันมีรูปแบบเป็นอย่างไรแบบไหนกันบ้างอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะกับลูกเสือนะคะ ซึ่งนะคะ รูปแบบคำเดิมของเขาเนี่ยก็คือคำว่า Boy Scout นะคะBoy Scout ก็คือลูกเสือหรือกองเสือป่านั่นแหละที่รัชกาลที่6นะคะเอาเข้ามานะคะใช้เป็นหลักสูตรในประเทศไทยเนาะในสมัยอดีตเนาะจนถึงปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะคะคราวนี้เนี่ยนะคะ จริงๆเนี่ยนะตอนเอามาเนี่ยเขาก็เรียก Boy Scout นั่นแหละเนาะแต่พอเอาเข้ามาไทยใช่ไหมคะเขาก็เปลี่ยนแปลงใหม่เนาะ เป็นคำว่าลูกเสือ เพราะว่าเปรียบเทียบลักษณะของเนาะ เด็กชายในสมัยนั้นนะครับ ประมาณเหมือนกับว่าเอามาฝึกฝนให้มีความกล้าหาญให้มีความแบบ อดทนเนาะเข้มแข็งนะคะ ในการที่จะเอาตัวรอดอยู่ในป่า ซึ่งเปรียบเสมือนกับเสือค่ะที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็ รู้จักเอาตัวรอดเนาะในธรรมชาตินะคะเขาก็เลยใช้คำว่าลูกเสือมาเป็นคำบัญญัติศัพท์ให้กับ Boy Scout นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ flies นะคะfly อันนี้นักเรียนก็จะมีการใช้คำปัจจุบันก็จะมีการใช้คำนี้อยู่ใช่ไหมคะแต่มันมีคำบัญญัติศัพท์คือคำว่าข้อมูลนั่นเองเนาะสองคำนี้คำเดียวกันเนาะบางครั้งเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่าขอไฟล์หน่อย หรือคำว่าขอข้อมูลหน่อยนะคะ จริงๆแล้วมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะคะ เนื่องด้วยในสมัยอดีตนะคะ ต้องขอบอกไว้ก่อนว่านะคะ เทคโนโลยีเนี่ยนะคะ มันก็เข้ามาในช่วงยุค จะบอกว่าหลังๆแล้วนะคะ มันก็มาพร้อมกับคำเนาะที่ใช้ในการเรียกขานในตอนที่เอาเข้ามานะคะ เมื่อก่อนเนาะคำว่าไฟล์เนี่ยตอนเข้ามาเนี่ยก็ยังไม่มีคำบัญญัติศัพท์แต่อย่างใดเนาะก็ใช้คำว่าไฟล์ไฟล์ไฟล์นั่นแหละแต่คราวนี้เนี่ยนะคะ เนื่องด้วยเนาะ มันเป็นคำที่ไม่ชินหูชินปากกับคนไทยสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลย นะคะ เปลี่ยนแปลงเนาะบัญญัติศัพท์ให้กับคำคำนี้ใหม่นะคะ จากไฟล์เนี่ยก็สร้างคำบัญญัติให้เป็นคำว่าข้อมูล ซึ่งก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะคำว่ามลพิษนะคะ รูปคำเดิมของเขาคือคำว่า pollution pollution นะคะ ก็คือแปลว่ามลพิษเนาะเป็นคำภาษาอังกฤษนั่นแหละนะจะใช้คำว่าเป็นแปลก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นการบัญญัติศัพท์ใหม่เพราะในอดีตนะคะประเทศไทยของเรานะคะไม่ได้มีมลภาวะมลพิษที่สูงขนาดนี้นะคะ เมื่อมันเกิดสภาวะการแบบที่เป็นในปัจจุบันก็คือมลพิษต่างๆนานาฝุ่นควันต่างๆนานาใช่ไหมคะ เราก็เลยเนาะยึดคำตามที่อังกฤษเขาเรียกนะคะ คือต่างประเทศเขาเรียกเนาะเพราะเขาเนี่ยก็จะมีมลพิษทางเคมีอะไรของเขามาก่อนแล้วแหละนะคะ เอามาใช้นะคะ จากคำว่า pollution นะคะ ก็บัญญัติศัพท์ให้ใหม่ค่ะ เป็นคำว่ามลพิษนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สนามบินนะคะ หรือท่าอากาศยานนะคะ คำภาษาอังกฤษคือคำว่า airport นะคะairport นักเรียนน่าจะเคยได้ยินกับคำนี้อยู่แล้วแหละเนาะเวลาเขาพูดถึงนะคะ airport เนาะ นะคะ ก็ มันเป็นคำที่ใช้ทั้งสองอย่างก็คือใช้ทั้งคำทับศัพท์ได้ด้วยเนาะแล้วก็คำบัญญัติศัพท์ได้ด้วยนะคะ จะเป็นคำว่าสนามบินก็ได้หรือคำว่าท่าอากาศยานก็ได้เนาะคำว่าท่าอากาศยานเนี่ยถือเป็นคำบัญญัติศัพท์ ที่ ใช้เป็นทางการนะคะ สนามบินเนี่ยถือเป็นภาษาปากนะคะ เป็นการบัญญัติ2รูปแบบเลย ก็คือรูปแบบทางการด้วย แล้วก็รูปแบบของภาษาทั่วไปภาษาปากด้วยนะคะ ก็ใช้ ได้ทั้ง2อันทั้ง3อันเลยก็ว่าได้เนาะทั้ง airport ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ telephone นะคะก็ถูกบัญญัติศัพท์ใหม่เป็นคำว่าโทรศัพท์เนาะอันนี้ก็คุ้นเคยกันดีนะคะน่าจะได้ยินกันบ่อยครั้งเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเนาะ นักเรียนก็น่าจะเคยเห็นเนาะ โทรศัพท์เนี่ยมีทั่วไปเนาะเป็นเครื่องมือการสื่อสารพื้นฐานเลยก็ว่าได้นะคะ ต่อมาค่ะธนาคารนะคะจะ มาจากคำว่าแบงค์นะคะเนื่องด้วยเมื่อก่อนเนาะเราไม่ได้มีธนาคารเป็นแบบนี้นะคะธนาคารเพิ่งเข้ามาเมื่อช่วงประมาณปลายๆรัชกาลที่4เนาะช่วงรัชกาลที่5ชัดเจนแล้วว่ามีการ เข้ามาของธนาคารที่เป็น เรื่องของหลักทรัพย์เรื่องของ วงเงินอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะก็คือจากยุคนั้นจะเป็นช่วงเริ่มต้นแล้วแหละนะคะ และรัชกาลที่5ก็รับวัฒนธรรมมาจากชาวต่างชาติอีกทีหนึ่งเหมือนกันเนาะก็เลยเหมือนกับว่าเอา ของเขาเนี่ยมาเผยแพร่ในไทยแล้วก็บัญญัติศัพท์ใหม่ให้เนาะก็คือเป็นคำว่าธนาคารซึ่งมาจากคำว่าธนะที่แปลว่าเงินหรือทรัพย์สินเนาะ กับคำว่าคารอาคารนะคะที่แปลว่าสถานที่นะก็เลยรวมกันเนาะเป็นคำว่าธนาคารก็คือสถานที่เก็บของทรัพย์สินนั่นเองเนาะก็คือจะว่าเป็น ที่อยู่ของ ของทรัพย์สินของเงินทองก็ว่าได้เนาะมันเป็นการเอาคำสองคำมาชนกันนะครับเป็นคำสนธิคำเนาะ ต่อมาค่ะ submarine นะคะหรือ submarine นะคะแปลว่าเรือดำน้ำนั่นเองนะคะเรือดำน้ำเป็นคำยืมมาเหมือนกันนะคะเพราะว่า ของไทยเราไม่มีนะคะเรือดำน้ำเราต้องเอามาจากต่างประเทศนะคะนักเรียนเนาะนำเข้ามาเนาะเพื่อใช้ในกิจการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการทหารการคมนาคมก็แล้วแต่นะคะ submarine หรือเรือดำน้ำนะคะก็ถือเป็นคำยืมที่มีการบัญญัติศัพท์เอาไว้เนาะ ต่อมาค่ะ electricity นะคะหรือ electricity จะออกเสียงยังไงก็แล้วแต่นักเรียนแล้วกันเนาะ accent ของครูนำอาจจะสู้นักเรียนไม่ได้หรอกนะคะ ก็คือไฟฟ้าหรือกระแสไฟฟ้าก็ได้นะคะเพราะว่าไฟฟ้าถือเป็นของใหม่ค่ะไม่ถือเป็นของที่มีโบราณเนาะ ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อตอนเนี้ยช่วง รัตนโกสินทร์นะคะก็ประมาณช่วงนี้แหละรัชกาลที่5เหมือนกันที่ มีระบบไฟฟ้าเข้ามาใช้เนาะเป็นสาธารณูปโภคของไทยนะคะก็ยืมคำเขาเข้ามาค่ะแล้วก็บัญญัติศัพท์ให้ใหม่นะคะ เพราะมันเปรียบเทียบเหมือนกับคำว่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นเหมือนไฟที่มาจากฟ้าค่ะก็คือ มันล่องลอยมันไม่เหมือนไฟที่เป็นกองอ่ะเขาก็เลยเปรียบเทียบว่ามันเป็นเหมือนไฟที่มาจากฟ้า มาจากการประทานให้อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ television นะคะหรือโทรทัศน์เนาะหรือนักเรียนน่าจะคุ้นเคยกับชื่อเล่นของนางก็คือคำว่าทีวีนั่นเองนะคะก็คือเป็นตัวย่อเนาะของ television นะคะก็เป็นคำยืมคำบัญญัติศัพท์เหมือนกันเนาะก็อย่างที่รู้กันแหละว่าโทรทัศน์เนี่ยมันมาทีหลังนะคะมันไม่ได้มีมาแต่ตั้งแต่เดิมนะคะก็เลยยืมมาใช้แล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่นะคะก็คือมาจากคำว่าโทระเนาะโทระที่แปลว่าการสื่อสารกับคำว่าทัศนะที่แปลว่าการมองเนาะก็คือเป็นการสื่อสารผ่านการมองเห็นคือการดูนั่นแหละนะคะก็คือได้เป็นคำว่าโทรทัศน์นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เซอร์ไพรส์มากนะคะ นักเรียนน่าจะนะคะไม่คุ้นเคยกับชื่อคำบัญญัติศัพท์ของเขาเนาะเพราะว่า นักเรียนใช้เป็นคำทับศัพท์จนเคยชินเนาะแล้วปัจจุบันก็ใช้เป็นคำทับศัพท์ซะส่วนใหญ่ด้วยไม่ใช้ทับศัพท์นะคะไม่ใช้บัญญัติศัพท์ แต่จริงๆเขามีชื่อบัญญัติศัพท์นั่นคือคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์มีคำบัญญัติศัพท์นะคะคือคำว่า คณิตกรนะคะมาจากเนาะ นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่าคณิตอยู่แล้วเนาะก็คือตัวเลขใช่ไหมศาสตร์แห่งตัวเลขเนาะส่วนคำว่ากรตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องมือนะคะก็คือเครื่องมือทางตัวเลขเครื่องมือทางการคำนวณเพราะว่าภาษาของคอมพิวเตอร์นะคะ หลักๆเนี่ยนะคะจะเป็นภาษาที่เกี่ยวกับตัวเลขและการคำนวณเนาะก็เลยใช้ชื่อว่าเป็นคณิตกรนั่นเองเพื่อเป็นการบัญญัติศัพท์ให้กับคำว่าคอมพิวเตอร์แต่ทว่าเนาะอย่างที่เรารู้กันดีแหละว่านะปัจจุบันนะคะก็ไม่นิยมใช้นะคะคำบัญญัติศัพท์ เป็นการใช้เพื่อทับศัพท์ และเข้าใจง่ายที่สุด มากกว่านะคะก็คือใช้คำว่าคอมพิวเตอร์นั่นแหละเป็นคำแพร่หลายนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะของคำบัญญัติศัพท์ที่นะคะมาจากภาษาอังกฤษนะคะ และถูกนำมาปรับใช้กับภาษาไทย จริงๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพัดลมเครื่องปรับอากาศอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็ถือเป็นคำบัญญัติศัพท์เหมือนกันเนาะคือเรายืมเขาเข้ามาใช้แล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปคำใหม่นะคะนักเรียนก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะแล้วก็ทบทวน